สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสายดาร์คค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ได้เวลามาทำคลิปอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับพวกคุณอีกนะคะ สำหรับวันนี้อยากทำหัวข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณต่อจากนี้ไปนะคะ ซึ่งก็ ต้องมีคนคุยมีคนคบนะคะ หรืออาจจะต้องมี ความสัมพันธ์อยู่มีใจรักกับใครนะคะ คนที่เป็นโสดไม่ได้รักใครก็อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะคะการดูดวงของอาจารย์หน่อยนะคะใน การเปิดไพ่ในทางโซเชียลนี้นะคะ ก็ เป็นการอ่านไพ่แบบพลังงานรวมนะคะ ไม่ได้ดูให้ใครคนใดคนหนึ่งค่ะ ไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ไม่สามารถนำไปตัดสินใจในชีวิตของคุณได้ค่ะ จนกว่าคุณจะได้ดูดวงส่วนตัวกับพ่อหมอแม่หมอท่านใดก็ได้ที่คุณชื่นชอบ และก็มีความรู้สึกเคมีที่ตรงกันค่ะ ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ช่วยกันตั้งสมาธินะคะ แล้วก็ส่งความคิดของคุณคิดถึงใครคนนั้นของคุณ หรือความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้ค่ะ ไพ่หลุดออกมาใบแรกเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเราสามคนค่ะ พลังงานออกมาเป็นแบบนั้นนะคะ ขอดูเปิดอีกค่ะ จะมีพลังงานแบบอื่นอีกไหมนะคะ เป็นพลังงานแบบว่า แอบพบแอบเจอแอบคุยเป็นคนในความลับนะคะ แล้วก็ ไม่อยากเปิดเผยตัวตนให้ใครเขารู้ พลังงานในวันนี้เป็นแบบนี้ค่ะ คนอื่นที่พลังงานไม่ตรงก็สามารถดูต่อได้นะคะ แต่ก็ไม่ต้องเป็นรับคำทำนาย แต่ถ้าใครมีความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ก็ดูกันต่อไปนะคะ ดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะครูบาอาจารย์ค่ะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้กับผู้ที่มีพลังงานตรงกันในวันนี้ ความรักความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ อาจารย์หน่อยขอเปิดไพ่ทั้งหมด5ใบด้วยกันค่ะณปัจจุบันนี้นะคะ ตอนนี้พลังงานของพวกคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะ อยู่ในช่วงของการที่ต้องอยู่คนเดียวนะคะ มีความรู้สึกของการที่อยากจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ พอสมควรนะคะ แล้วก็ความคิดความอ่านของคุณทั้งสองคนเหมือนกับไปคนละทางนะคะ คนนึงไปอีกทางนึง คนนึงไปอีกทางนึง ความคิดความอ่านไม่ตรงกันเลยนะคะ แล้วก็ความรู้สึกของคุณนั้นเนี่ยคือตอนนี้เหมือนอยู่ท่ามกลางฟ้าฝนที่ค่อนข้างที่จะไม่เป็นใจเหมือนอยู่คนเดียวเรื่องตรงนี้เนี่ยคุณไม่สามารถปรึกษาใครได้นะคะ เผชิญกับปัญหาพลังงานวันนี้เนี่ยออกมาจะมาค่อนข้างที่จะค่อนข้าง toxic พอสมควรเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะอยู่ในสถานะในสังคมที่ดีนะคะมีการศึกษามีการงานที่ดี นะคะแต่ก็ยัง มีประเด็นในบางเรื่องนะคะหลายๆครั้งบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการเสียเงินเสียทอง หรือเรื่องของการเสียผลประโยชน์ในบางเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน หรือเรื่องของชีวิตส่วนตัวไปนะคะการเสียความรู้สึกในส่วนของตัวตนที่เป็นของตัวเองด้วยนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งมีค่าสำหรับทุกคนการเสียตัวตนการเสียความรู้สึกการเสีย ความหวังความรู้สึกต่างๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ณสถานการณ์ตอนนี้เป็นแบบนี้ค่ะ อาจารย์หน่อยขอดูค่ะความสัมพันธ์หลังจากนี้ จะเป็นยังไงต่อไปคะ ขออีก5ใบค่ะ ความสัมพันธ์หลังจากนี้ของพวกคุณ จะเป็นยังไงบ้างนะคะเส้นทางของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ในรอบนี้ครั้งนี้ของคุณนะคะก็ในอีกไม่นานนี้นะคะในถึงช่วงเวลา 30-45 วันนะคะหรือ 60 วัน 30-60 วันหลังจากนี้นะคะคุณจะมีเกณฑ์มีปัญหามีปากมีเสียงกับใครคนนั้นของคุณนะคะอาจจะต้องเป็นคนที่คุยกัน ลำบาก คือเริ่มที่จะคุณอาจจะบอกจุดยืนของคุณนะคะอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภนะคะหรือราศีธนูนะคะทั้งสองคนนะคะอาจจะเป็นแบบนี้ราศีเป็นแบบนี้นะคะคือค่อนข้างที่จะมีความขัดแย้งในความรู้สึกนะคะแล้วก็คุณอาจจะบอกความเป็นจุดยืนของคุณออกไปให้เขาเนี่ยได้บอกได้รับรู้ในสิ่งที่คุณต้องการแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาทำให้ไม่ได้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะหลุดพ้นนะคะจากเรื่องพวกนี้ นะคะคุณอยากจะหลุดพ้นจากเรื่องพวกนี้คุณจะมีคนมาช่วยเหลือคุณให้หลุดออกไปนะคะใครคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีในใจของคุณนะคะเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าบางคนอาจจะคิดแบบนั้นนะคะอาจจะหมดเคราะห์หมดโศกในเรื่องแบบนี้ที่ทำให้คุณต้องหลุดพ้นคุณอยากจะหลุดพ้นในสิ่งเหล่านี้นะคะที่ผ่านมาคุณพยายามที่จะตัดสินใจอะไรมาหลายเรื่องแล้วกับเรื่องพวกนี้นะคะว่าจะอยู่หรือจะไปต่อดีนะคะทั้งที่คุณก็รู้อยู่ว่าแล้วว่าถ้าอยู่ต่อเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะคะจะไปคุณก็ยังทำใจไม่ได้ยังเก็บอารมณ์ไม่อยู่เท่าไหร่นะคะและที่สำคัญเนี่ย คุณเองเนี่ยมัวแต่ส่องมัวแต่จ้องมองเขา <coughs> นะคะจนที่คุณลืมที่จะคิดถึงตัวเองไป นะคะหลังจากนี้เนี่ยอาจารย์หน่อยไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะแล้วก็อยากให้คุณเนี่ยกลับมาสนใจความรู้สึกของครอบครัวของตัวเองนะคะคนที่อยู่ใกล้ๆกับคุณนะคะให้คุณกลับมาใส่ใจกับเขานะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณลูกนะคะบางคนอาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็กลับมาใส่ใจแฟนของคุณเองนะคะที่ผ่านมาเนี่ยคุณมัวแต่สนใจคนอื่นโดยที่ไม่ได้สนใจคนใกล้เคียงทำให้คุณเนี่ย รู้สึก ล่วงเขาเรียกว่าอะไรละเลยหรือเสียความรู้สึกเป็นตัวตนของคุณไปนะคะพลังงานไพ่ในวันนี้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะไพ่มีคำแนะนำอะไรบ้างคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะอาจารย์หน่อยเปิดไพ่ขึ้นมาอ่านไพ่ตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาเลยนะคะ ไม่ทราบว่าตรงหรือเปล่า ขอคำแนะนำจากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีค่ะ พลังงานไพ่บอกเป็นพลังงานที่ดีเลยค่ะคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือว่า คือตัวคุณเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่มีความพร้อมในทุกเรื่องทั้งรูปทั้งทรัพย์ทั้งสถานะชีวิตครอบครัวทุกอย่างคุณเป็นคนที่มีความพร้อมในเรื่องของความสวยงามความสามารถทุกอย่างนะคะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณค่อนข้างเป็นคนที่ตระหนักในเรื่องของศีลธรรมจรรยาพอสมควรนะคะถ้าคุณนำสิ่งเหล่านี้นะคะมาชดเชยมาเป็นพลังในการดึงตัวตนของคุณออกมาในการที่จะ หลุดพ้นจากชีวิตปัญหาที่เกิดขึ้นที่มันผ่านมานั้นเนี่ยคุณจะมีความสุขมากขึ้น นะคะคุณจะมีความสุขมากขึ้นเหมือนจะได้เจอสิ่งใหม่ๆได้เริ่มสิ่งใหม่ๆนะคะที่ผ่านมาคุณอาจจะอยากจะเดินออกมาแล้วดึงปลั๊กออกจากเขาเลยนะคะสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยสปอนเซอร์ดูแลทุ่มเททุกอย่างนะคะมาในวันนี้เนี่ยไพ่แนะนำให้คุณบอกเลยค่ะว่าดึงปลั๊กออกมาเลยแล้วเดินหายออกมาจากสิ่งเหล่านั้นเลยและทุกอย่างมันจะได้รับการ motivate modify คือการเปลี่ยนแปลงมีการดัดแปลงปรับปรุงมากขึ้นนะคะให้คุณได้เจอสิ่งที่ดีขึ้น อยู่ในช่วงของ transition นะคะคือในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะแล้วก็นี่ก็คือพลังงานไพ่ของพวกคุณนะคะสำหรับพลังงานในวันนี้ค่อนข้างจะ toxic นะคะไม่ได้สมหวังไปซะทุกอย่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับพลังงานไพ่ในวันนี้สำหรับปัญหา toxic รักสามเศร้าหรือว่าคนสำหรับคุณในฐานะที่คนมาทีหลังเนี่ย คุณอาจจะต้องรักตัวเองให้มากขึ้นนะคะแล้วก็มีความรู้สึกในการที่อยากจะหลุดพ้นแล้วก็เอาเรื่องของศีลธรรมศีลห้าเข้ามาเกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะคะคุณก็ทั้งหมดที่ติดตามเนี่ยก็คือเป็นคนดีนะคะอยากจะหลุดพ้นจากบ่วงปัญหาตรงจุดนี้แล้วก็ไม่อยากที่จะมีความทุกข์ความเศร้ากับสิ่งเหล่านี้ต่อไปนะคะแล้วนี่คือคำทำนายของอาจารย์หน่อยในการดูไพ่ในวันนี้นะคะก็นะสิ่งดีๆก็รับไว้สิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้นำไปเป็นข้อคิดนะคะในการที่จะตัดสินใจในการที่จะ ผลักดันตัวเองให้หลุดพ้นจากปัญหาที่มีอยู่ไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองค่ะอาจารย์หน่อยขอเป็นกำลังใจให้กับพวกคุณนะคะขอให้พวกคุณได้พบรักที่ดีแล้วก็เจอคนดีๆที่เป็นคู่บุญบารมีในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนชีวิตของคุณให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากพบกันใหม่ในคลิปถัดไปของอาจารย์หน่อยนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคอมเมนต์ไว้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์หน่อยได้อ่านไพ่ต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บาย